ป๊าด ไปบ้านหลังนู้นแล้วครับอะไรไม่รู้ครับ นู่นครับนู่นครับเข้าฝั่งนู้นครับ
อุ้มหน่อยนะอู้
โอ้ย เอ้ยเอ้ย
แล้วเบ็ดมันจะหักไหม
โอ้โห
อู้น้องจะอุ้มไหวเหรองั้นอ่ะ โอ้ใหญ่มาก
นี่ครับมันถึงขั้นข่าวต้องลำบากแล้วครับ อยู่ใสปลาอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้และเทล ปาด ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับแม่ปายสายป่ากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่บึงปายฟาร์มนะครับบึงปายฟาร์มอำเภอปายนะครับ เนี่ยครับทางเข้าก็แหล่งรวบรวมของสัตว์ประหลาดนะครับก็พอดีช่วงนี้ ก็ไม่มีหมายตกปลากดวันนี้เราจะ มาเล่นปลาบ่อก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับก็ จะมาเยี่ยสัตว์ประหลาดดูนะครับนี่ครับดูป้ายผมยังไม่เคยมานะครับพอดีก็รู้จักนะเขานานแล้ว นี่ฮะ ดูภาพครับเดี๋ยวเราจะลอง ไปเล่นกันดูครับ ก็เหยื่อวันนี้ก็เอาเหยื่อปลากินพืชมาด้วยครับ แล้วก็ เอาปลาไข่มาตกดูนะครับนี่ครับปลาไข่เพิ่งได้จากโลตัสมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะลองเอามาตก สัตว์ประหลาดดูนะครับ ส่วนคันเราเบ็ดเราก็เอามา2คันครับ2คันนะครับค่าบริการที่นี่ก็คันละ100 บาทนะครับผม เจอคนนี่เจอเพื่อนมาทักทายแล้ว อ๋อ นู่นครับภรรยาก็เจออ๋อเดี๋ยวครับ เจ้าของบ่อครับ เอา
มี30กว่าสายพันธุ์
กล้วยฉาบมาฝากครับผมเอากล้วยฉาบมาฝาก
ครับขอบคุณครับ พี่ออนกินอันนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเค
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ มีทุกอย่าง
อ๋อครับผมไอ้รันมีในปุ้นนะครับเนาะ
ฮะ
ไอ้รันมีในปุ้นนะครับเห็นบอกวันนี้แบบมีคนดีหน่อย <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวลุยกันเลย โอเคครับดูทางเข้าก็เป็นรีสอร์ทด้วยนะ สวัสดีครับผม
ได้หรอป่า
หาได้ปลาไข่ครับเอามาลองดู
อ๋อปลาไข่ปลาเรื่องเป็นมุก
เอาเหยื่อมักมาลองดูปลากดคังดู เพื่อจะนี่นัดโปกล้องว่าพี่เอาเหยื่อเด็ดๆ
ช่วง เออ
มาลองปลากดคังหน่อยวะ ก็
ช่วงมันมาเฝ้าหลายวันแล้วมันได้แต่ตัวเดียวอยู่
นี่ครับดูสภาพรีสอร์ทเดี๋ยวนี้เอาทุกอย่างครับโอ้โหสวย อลังการมากครับผม
ปรับตัวตามนี้ครับฝรั่งมันมีอะไรครับ เมื่อก่อนนี่ไม่เคยเปิดบ่อจะเป็นต้องเปิดบ่อ
ไก่อันนั้นไหมล่ะครับไก่แจ้อันมีไหนหมดละ
ไอ้ชุดหนุ่มหายไปหมดแล้วครับเหลือก็พ่อแม่ไว้3-4คู่
ครับก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะลอง ปลาไข่ก่อนเลยนะครับ จะลองเกี่ยวทั้งตัวดูนะครับ มันค่อนข้างจะเละครับผม ก็เกี่ยวแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็เอาเหยื่อหมักมาด้วยนะครับ ก็กะจะมาลองกดคังเหยื่อหมักเหลือจากหน้าน้ำหลากนะครับ เรียบร้อยครับเหยื่อหมักของเราเล่นกดคังครับ รออย่างเดียวครับ นู่นครับโอ้ย โปกองเขาเล่นกำลังเล่นปลานิลเดี๋ยวตามมาครับไปเล่นปลานิลอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เหมือนเบาๆปลาอะไรไม่รู้ โอ้หนักอุ้ย หนักอยู่นะ มาแล้วครับตัวแรกตัวแรกครับ โอ้หนักอยู่เนอะ กดคัง น่าจะ โอ้ยกดคังครับกดคังครับนี่กดคังไซงามครับ กดคัง น่าจะ
เออกดคัง
โอ้ครับ
โอ้ยกดคังครับกดคังครับนี่กดคังไซงามครับ กดคังกดคังไซงามเลย นี่ครับไซส์3ไซส์4น่าจะได้โอ้ยโดนกัดสนั่นหวั่นไหวเลยครับผม ให้ไหมเนี่ยให้จะเอาแล้วเด้อ
ให้
นี่ครับโอ้โห
ดูดิดูดิ
โอ้โห นี่ครับ ไซส์3น่าจะได้ครับ เดี๋ยวน่าจะมาใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้ยระวังค่ะ
เห็นวันแกบอกอะไรเหรอฝรั่งได้ไซส์10อยู่กะ มีอยู่กะหา
น่าจะมี
แสดงว่าเนี่ยดูมันโดนกัดอะเจ๊ มีปลา มากวนเดี๋ยวเราจะย่อน และเทลครับ
เอ้า
ยังใส่คนนี้เนาะ
ครับ อ๋อนี่กะ
นี่ก่อนนี่เนาะ
อันนี้เป็นโอ้อันนี้เคยใช้เลือกของฝากเลยกะ
ครับ
ก็ว่าหอยเงือก หอยเงือกก็ได้อยู่อะ จะดูไหม
เดี๋ยวมันจะตายนะ
ดูไปมาไปมาอย่างมันจะเชื่องอีน้ำเลยนี่ ฮะ เชื่องขนาดนี้เลยนะ
มาก็
มาแล้วอ่อยตัว
มาละมันมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เอา
อะโลเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะ
เอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ย เล็ดเตียวเล็ดเตียวโอ้ยโอ้ย
เบ็ดจะพังอ่ะ
โอ้ย
เย
ออกมาออกมาออกมา ใส่สิบะ
มันคือยังไงอ่ะ
สั้นนะ ไม่ใช่เดี๋ยวไปเอาที่รถมาครับ ที่รถมี
โอ้
ปวดแขนจุ๋ย
น้องก็จะตกอะเมื่อกี้ด้านติดของพี่ก่อน น้องขออุ้มหน่อยนะอู้
โอ้ย เอ้ยเอ้ย
แล้วเบ็ดมันจะหักไหม
แม่โอ้โห
อู้น้องจะอุ้มไหวเหรองั้นอะ
ไปติด
โอ้ใหญ่มาก
แค่นี้กำได้ไหมนะ
โอ้โหใหญ่กว่าปลาคังอีก มันคือปลาอะไรนะ น้องมาดูเร็ว มันคือปลาอะไรนะ
ปลา ตัวนี้เป็นไทเกอร์
โอ้โหเธอหล่อมาก
อันนี้เป็นอะไรก็
โห
ใช่ปลาเสือวะ โอ้โห10 บวก
สุดยอด โอ้โอ้ my god
โอ้ my god
ไม่เคยเห็นตัวโต ขอดูหน่อย โอ้มันตัวใหญ่มาก
โอ้โห โอ้อันนี้เกือบน่า15ได้กันเนี่ยหรือไหนหรือต้องว่า
เอาตังบนบ่ โอ
โอ้โห
้ย
เอาปลาไม่กินกินขนมปังครับโอ้ย เฮ้ยกินลึกอ่ะ โอ้ยมันกินลึกว่ะ
แล้วอันตรายไหม
จะครบมือวะ
ไอ้น้องก็ดูไอ้น้องก็ช่วยน้องก็ช่วย ไอ้น้องก็ช่วย
จะครบว่ะ
ไอ้ระวังเนื้อมันใหญ่
ผมว่า ตำบลบ่
เอาไว้ข้างบนดิเอาขึ้นมาข้างบนเอาขึ้นมาข้างบนเอาขึ้นมาอีกเอาขึ้นมาอีกเออนั่น ใหญ่มาก
โอ้ยเดี๋ยวก่อน งับผมวะ
มาครบนะ
มันกินขนมปังมันไม่กัดไหมระวังเงี้ยงมันระวังเงี้ยงที่ขา
กำหาง
ระวังเงี้ยงที่แข้ง
โอ้ยเข้า
เข้าคอเหรอ
คอเลยวะ
เฮ้ยได
โอ้เดี๋ยวได้ยังได้อยู่ยังไม่ลงกระเพาะ
โอ้ขี่กันสองคน ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ อ่ะหอมือเธอระวังนะมันเข้าไปสุดมือ
เอาทีไหม
ได้อยู่ เอาติดหน่อยเดียว
อันตรายไหมเออนั่น
เฮ้ย กินทางเหงือกด้วยวะ
เออเอาได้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 ใช่ใช่
เอามา เอา โอเคครับโอ้
อุ้มสองคนให้พี่วันดูหน่อย โห
เฮ้ย
ยใหญ่มาก
มาแล้วครับหมาน
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอ้ยกี่เหมือนไม่ใช่ตัวนี้มา กล้องไปแล้วครับกล้องไปแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
ปูใหญ่
นู้น
กินช้ามากกินแบบ
อยู่กลางยังไม่โผล่ครับใจเก็บเบ็ดให้หน่อย
กินแบบ
หนักมากครับ อะไรเอ่ย
อันนี้มันเป็นของพี่ไหมเนี่ย
หนืดๆอันนี้ของเขา
อันนี้มันเป็นมันไปของ
โอ้
เท่
จระเข้ครับมาแล้วตัวแรกเอา
เฮ้ยมันเป็นของน้องอยู่ด้วยเนี่ย
ใช่เอาวาง เอามันติดเอ็นนี่ไง
มันติดอะไรไม่รู้
Alligator ครับ
ไอเอาที่ตักมา ไม่มันติดปาก ใช่ไหมคะ เออ ได้แล้ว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 
อ๋อมันพัน โอเค
ได้แล้ว เยี่ยมตักมาให้น้องเลย กลัวไหม มันกัดไหม
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอเอากล้องตั้งก่อน เอากล้องวางก่อน มาน้องถือให้ โอ้ยเข้าไม่ได้อะ
โอ้ ยาวอ่ะ
น่ากลัวมากเลย
มันยาวมันเขายาก
เอาช้อนหาง
ช้อนหางแล้วมั้งเนี่ย
ช้อนหางขึ้นมาดิ
ช้อนหางเข้าเลยว่ะ
เออ ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยไปไปไปอีกไปอีก
ไปอีกไปอีก กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เอาไม้ขึ้น ขึ้นเลย เออหันอันได้ละ เออ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังปากมันขำนี่ เออ ได้ละ
โอ้โหปลาเข็มยักษ์
เหมือนปลาเข็มในทะเลของบ้านเราเลย
alligator โอ้โหกินลึกอ่ะ เดี๋ยว
นุ่มๆอ่ะ
ยกมือเหรอไอ้หนู
มันกัดใช่ไหม
เดี๋ยวมันกินลึกอ่ะ อีกนิดเดียวจะขาดแล้วมั้งเนี่ย มันเกิน
มันเกินสิ เพราะว่าตอนเมื่อกี้มันนุ่มๆกิน
มัน กินปลา มันกินปลา วาบเลย
ร้องไห้เลยใช่ไหม
มันลื่น
ได้แต่ละตัวโตแล้วก็ไม่รู้จะเอาออกยังไง
โอ้ โอเค ครับ
ขอจับหน่อยว่ามันแปลกไหม โอ้ยมันนิ่มๆอยู่ลึบๆอย่างนั้น โอ้ย เฮ้ย
ยิมก็อีกอันก็อยู่ในรถพูน เห็นไหมโอ้ยโอ้ยมาเลย
ระวังระวังมือระวังมือ
อย่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ ต้องตัดหรอได้
เห็นนะแต่บอกกล้าวะ
อยู่ในเหรอ โอเค
เอ้ยง่ายอยู่
เลือดแล้ว
โดนนะ
โดนมือกะ
หน่อยเดียว
เดี๋ยวผมเอาไปปล่อย
อ๋อปูนกัน
กระชัง ครับ
อ๋อโอเค
ปล่อยที่ไหน
ปล่อยไม่ได้
ทำไม
ไอ้ทางเก็บครับ
ปล่อยจะไอ เอา
เขาไปขายเหรอ
ใช่
ใช่อันนี้ก็คือมีคนตามซื้อครับก็ต้องเอาไปปล่อยกระชังครับ
อ๋อ อ๋อ
เข้า
ใช่ โอ้ยทำไมไปไกลจังอ่ะ
โปกล้องไปอีกแล้วครับน่าจะใหญ่ครับ ดูสภาพคัน
เนี่ยฝั่งเนี่ยปลาเยอะ
ดูสภาพคันปลามีไหนไม่รู้ปลาน่าจะอยู่นู้นนะครับออก
ไปไล่ออกมาโอ้โห น่าจะใหญ่มาก อันนี้ไม่ยอมมาเลยเมื่อกี้ตัวนี้มาง่ายนะจระเข้อะใช่ไหม มาแล้วมาแล้วเริ่มเหนื่อย
นี่น่าจะใหญ่กว่า เหมือนหนักกว่า
เก็บเบ็ดไหม
แต่ ไม่ต้องเก็บไว้ต้องเก็บ มุดก็ได้มั้ง
ไม่มา
น่าจะจระเข้แล้วมั้ง แต่ว่าน่าจะใหญ่
<laughs> พี่ลานมาเร็ว เดี๋ยวน้องไปช่วยตก
อะไรครับเนี่ย
ไปนี่ค่ะน้องไปช่วยตก
<laughs> อะไรกันครับแม่
อยู่ที่เดิมอยู่บอกมานะ นั่น โอ้ อันนี้เอาเนาะ
นี่ครับ
เขาข้ามมาแล้ว
ดูนิ่งมากครับเหมือนจะเป็นตอครับ
คือไม่ยุบยุบยับยับเลยอ่ะลุง
นี่ครับดูปลายสาย
คือเบ็ดนิ่งมาก
ปลายสายนิ่งแบบ <laughs> ไม่ยอมโผล่เลยครับ
อยู่น้ำลึกเลยอ่ะ
นี่ครับต้องรอสักแป๊บต้องรอสักแป๊บ
นั่นเซียนก็ได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
นู่นครับนู่นครับโอ้โหเสียรัน
<laughs>
รอนินไซโลอยู่นู่นครับ
เบ็ดนะพี่ ข้ามมานี่บอกไอ้น้องข้ามมานี่มา
ถ่ายแป๊บ
ไอ้น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้ย
red tail ครับ
ไม่ใช่ คืออะไร
น่าจะ red tail เอ้าไอ้นี่เปล่า
กดค้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ตัวเดิม
โอ้เธออีกแล้ว ไอ
พี่เสือ
เสือดาว เสือดาวเสือดาวเสือดาว ลุงย้อนเอาที่ตักมา
ผับมันเลย
โอ้ย
กลัวเนอะ
ผมว่า
พี่เสือพี่เสือ
นิ่งแต่โหดมาก
เอ้าไปพันของเราแล้วมั้ง
ใช่ เขาจะไป
โอ้ยเดี๋ยวเบ็ดตกน้ำ
เอาขึ้นตังบกก่อนเออ ไม่มาแล้วมาแล้ว
พี่เสือโหด
มีกี่ตัวเนี่ย
หลายตัวอยู่นะของเรา
ไม่ใช่ตัวเดิมอันนี้เหมือนเล็กกว่า เท่ากัน
เท่ากัน
อันนี้อ้วนกว่า
อันนี้สั้นกว่า
สั้นกว่า
เขากิน
ไม่ใช่ตัวเดิมไม่ใช่ตัวเดิม ไอเด็กน้อยโอ้โห
หนักกว่าน้องออนอีกมั้ง
What the ใหญ่กว่าแต่สั้นกว่า
หัวใหญ่กว่า
อ้วนกว่า
เออมันสีขาวเว้ย
ทำไมเราใส่ปลาไม่กิน หรือว่าของเรามันระแวง
ใช่ อันนี้กินปลานะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กินปลาเนาะ
ไม่ของเรามันตัวเบ็ดใหญ่หรือเปล่ามันระแวง
สวยมาก
โอ้โห
อุ้มไม่ดูหน่อย ระวังโดนมือนะ
โอ้โห
จับดีๆก่ะ
ไปเองไปเอง
<laughs>
พลาดกำหางก่อนมาได้เหรอ
ไปอุ้มไปเลย
ป๊าด ไปบ้านหลังนู้นแล้วครับอะไรไม่รู้ครับ นู้นครับนู่นครับเข้าฝั่งนู้นครับ เข้าหัวไอ้หลาน ปอบมีในโคปุ้นอ่ะ ติดไปแล้วแกกล้อง นิ่งไปแล้วอ่ะ นิ่งไปแล้ว ยัง โอ้ป่าอย่างนี้ พี่หมุ่มมาจ้ะก้า โอ้โห ไกลครับ มาแล้วครับมาสิมาสิ กดค้างหากล้อง ถ้ากดค้างนี่10 บวกอ่ะ
แต่วันท่านไอ้มุมท่านก็กินเยอะเนี่ยนะเยอะเนี่ยนะ
อ๋อ ให้มุมไปกัน
ไอ้มุมตัวน้อย นี่มันมาแห้ง
มันจะออกให้ไหมเนี่ย
เอาอย่าง
มันลงทางปูนได้ก่อนฮะ
ได้ แพ้ปุ๊บเลยไหมก่อน
เนี่ยมีเนี่ยอยู่ใต้เนี่ย โอ้ยบอกมาโอ้สายบอกมาวะ นี่ครับมันถึงขั้นข่าวต้องลำบากแล้วครับ อยู่ใสปลาอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้และเทล ปาด โอ้โหและเทลยักษ์ครับ นี่ครับสิ่งที่ตามหาโอ้โห โอ้ เฮ้ยควาย ได้ควาย อุ้ยอุ้ย สั้น
อุ้ยอะไรได้
นี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ใหญ่มากครับ แต่สั้น นี่ครับโอ้ยแต่มัน เหมือนมันกวงๆ โอ้ยสุดยอดครับโอ้ยร้องเหมือนหมูเลยครับ
วัน
โอ้ยยังไม่ใช่กดค้างอยู่
ก่อนไปเบสนั่นนะเอานั่น
ปลาดุกทะเลเหรอ
ครับ
โอ้จระเข้เด็กอ่ะ <laughs> ตัวที่สองก็มา ยกติ้วกันเนี่ย ไม่ใช่มันกองมันกอง โอ้ยหมอกหัว หมอกลำ2 โล
โอ้หน้านี่พอได้
อ๋ออยู่แน่นี่ โอ้ผมได้เปิดกล้องไงกันนี่ อยู่
กอง
size mini size อันนี้ครับแม่โปกล้องครับ ใส่ลวกจิ้มครับกดคังกดคัง อุตส่าห์ตีสักไกลครับ อุ้ยอุ้ย ระวังมือครับระวังมือ ดึงเลย โอเคครับผมนี่ครับกล้อง กดคังไซส์งามๆครับหมานตัวที่สองของเราครับกดคัง นี่ครับผมเดี๋ยวนี้เวลาก็น่าจะประมาณเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เราก็เดินทางเดี๋ยวสักพักก็คงจะต้องกลับนะครับ ปลาที่ได้เราก็ได้กดคังมาอยู่2ตัวและเทลนะครับปลาอื่นก็ปล่อยหมดนะครับปลากา จระเข้นะครับเราก็ปล่อยก็เหลือแต่กดคังนะครับเอากลับได้นะครับ นี่ครับเซียนไปนั่งเล่นสปิวเมื่อกี้ก็ เงียบครับยังไม่ได้ตัวครับเดี๋ยวรอจะมีสัตว์ประหลาดมากินอีกหรือเปล่าครับ เรานั่งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็น่าจะได้โอเคครับผม นี่ครับเราก็เปลี่ยนมุมบ้างครับ เดี๋ยวนี้ก็6 โมงเย็นไปแล้วครับก็เปลี่ยนมุมมาเล่นทางนี้บ้างครับ คันนี้ก็ลองเล่นขนมปังดูครับ เนี่ยปลาโปกล้องอะ ได้กี่ตัวตัวเดียวอะ
เดี๋ยวใส่งามอ่ะ
นี่ครับโอ้โหปลานิล นี่ครับ ปลาโปก้องปลานิลไซโลครับไซเผาเลยครับ
ดูอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
บนนู่น
บรรยากาศเกือบจะทุ่มแล้วนะครับอำเภอปายสวยมากครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้วแต่ก็ยังมีแสงนะครับ นี่ครับบรรยากาศบึงปายฟาร์มนะครับ สวยมากครับผม ส่วนปลาเราก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์2 โล 3 โลน่าจะพอเห็นนะครับ นี่ครับมืดตึ๊ดๆเลย นี่ครับ ครับ ยังได้ต้มยำครับยังได้ต้มยำ <laughs> ผมก็ กว่าจะมาถึงบ้านนะครับเกือบ3 ทุ่มพอดีแวะกินข้าวในเมืองนะครับเดี๋ยว มาดูปลาของเราเมื่อกี้ อาจจะไม่ชัดครับ ตายไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ
โอ้ยังไม่ตายเลย
โอ้โห เมื่อกี้มืดไปครับนี่ครับ2 ตัว เมื่อกี้ชั่งดูมี6 โลครึ่งนะครับนี่ฮะ กดคังไซส์สวยๆนะครับนี่ครับผม ก็ ยังไม่เจอไซส์10 โลนะครับก็เดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวคงกลับไปซ้ำอีกนะครับก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังก็ถือว่า สนุกมากครับได้เยอะสัตว์ประหลาดอยู่ 3-4 ตัว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่าไม่เหี้ยวนะครับได้บทกดคังมาต้มยำ2 ตัวนะครับโอเคครับผมท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและกดติดตามช่องแม่ปายสายปลานะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อาจจะไป ที่บึงปายฟาร์มอีกครั้งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและขออภัยด้วยนะครับที่ว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิปมาต่อเนื่องเพราะว่าน้ำในแม่น้ำก็แห้งนะครับต้องหาตกปลาบอนี่ครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ